คุณมงคลค่ะจากชลบุรีนะคะ
ครับ
เป็นหนี้ธนาคาร สวัสดีค่ะคุณมงคลค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณมงคลเป็นหนี้ธนาคาร แล้วอยากให้เราช่วยเหลืออะไรเหรอคะ
คือที่ผมฟังดูในรายการนะก็บอกว่ามันมีการ ลดดอกลดต้นหรือว่าอะไรอะ อะไร เขาเรียกว่าอะไรหักลบกบหนี้อะไรเนี่ยได้เนี่ย
ธกสเหรอคะ
คุณมงคลเป็นหนี้ธนาคารอะคุณเป็นหนี้ธนาคารอะไร
มีตรงนี้ผมส่ง ธนาคารกสิกร4 ล้านฝ่าครับ ส่งอยู่
กสิกร
กสิกร
เดือนละ 32,000
ไทย เอ มันคนละอัน
ทีนี้ว่าผม
อ๋อ
กับธกสเนาะ
ไม่มี อะไรเหรอ
ครับ
ทีนี้ผมมีเงินบำนาญอยู่ประมาณ20,000 ฝ่า
ครับ
ก็มีเงินเก็บอยู่บ้างก็ส่งมาทุกเดือนทุกเดือนเป็นมัน10 เดือนแล้วที่เป็นเงินไม่พอจะส่งอ่ะ อยากจะขอผ่อนลด
ครับ
อืม
ให้ผ่อนต่ำน้อยกว่านี้ได้ไหมช่วยหาวิธีการแก้ไขให้หน่อยได้ไหมครับ
รีไฟแนนซ์อย่างเงี้ยพี่ถนอม
โอเค พี่ไปทำไปกู้กสิกรมาทำอะไรพี่เนี่ย
ก็ซื้อขายที่ดินแต่ก่อนทำธุรกิจเรื่องการซื้อขายนี่แหละ
อืม
แล้วก็สร้างโรงงานแล้วก่อนผมมีธุรกิจหลายอย่างไง
ค่ะ
ครับ
มีธุรกิจตั้งโรงงานโรงเฟอร์นิเจอร์อะไรแบบเนี้ย มันทำธุรกิจมาเป็น10-20
คืออย่างนี้พี่มงคล
ปีแล้ว
จริงๆจริงๆพี่มงคลน่ะไม่ควรถามผมพี่ทำธุรกิจพี่ก็ควรจะทราบว่าต้องทำยังไงในกรณีที่เป็นหนี้แล้วเราทำท่าจะผ่อนลำบากอยากให้ผ่อนน้อยลงถูกไหมครับพี่
ใช่ครับ
คืออย่างนี้โดยหลักแล้วเนี่ยนะก็คือต้องไปปรับโครงสร้างหนี้ยืดให้มันยาวขึ้น ปรับโครงสร้างคือผ่อนให้น้อยลงก็คือยืดให้ยาวขึ้นสมมติพี่ผ่อน10 ปีผ่อนอยู่32,000บอกไม่ไหวตอนนี้นะเศรษฐกิจอย่างนี้เดี๋ยวรอเศรษฐกิจมาอีกนิดนึงขอผ่อนเป็น15 ปีได้ไหม
อืม
งวดมันจะยาวขึ้นพี่ก็ผ่อนน้อยลง
แล้ว
อันนี้คือวิธีการก็คือปรับโครงสร้างหนี้นี่หนึ่ง
ค่ะ
ทีนี้ว่ามันธนาคารคุย
นะครับ
อายุ
กับผมแล้วบอกว่าไม่ได้ไม่ได้อย่างเดียวเนี่ย
ถ้าเขาไม่ได้เขาก็ไม่ยอมอ่ะทีนี้อีกอันหนึ่งนะพี่นะ
ผมก็เลย
บางทีเราลืมคิดครับ ไอ้การที่เราปรับโครงสร้างหนี้แล้วยืดหนี้บางคนคิดว่าดี ดีสำหรับคนไม่มีตังค์
อือหือ
มีไม่พอก็จำเป็นต้องยืดเพื่อรักษา
ค่ะ เงินในกระเป๋าตัวเองให้มัน
ไม่ใช่ รักษาอะไรทรัพย์ที่อยู่กับธนาคารอะจำนองก็อยู่อะ
อืมไม่ให้หลุดใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ว่าต้องไม่ลืมนะครับ ไอ้การปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยยิ่งจ่ายน้อยเนี่ยดอกเบี้ยมันสูงครับ
ปริมาณหนี้ก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับดอกเบี้ยมันสูงมากครับเพราะงั้นถ้าเราไหวเนี่ยก็ต้องพยายามว่าโอเค
กัดฟันส่ง
ใช่ พี่เอาอะไรไปจำนองอ่ะ
ที่ดิน
พี่ลองรีไฟแนนซ์ดูก่อนไหม
ทำไงนะ
รีไฟแนนซ์ไงพี่ไปหาแบงก์อื่นนะบอกว่าเนี่ยผมอยู่กับแบงก์นี้ตอนนี้ผมจะมากู้ไปอีกแบงก์หนึ่งขอรีไฟแนนซ์น่ะนโยบายรีไฟแนนซ์มันก็มีกันทุกแบงก์อ่ะ
รีไฟแนนซ์ก็เมื่อกี้ปรับโครงสร้างหนี้
พี่คุยแบงก์อื่นนะพี่เอา
ลองเปลี่ยนแบงก์ดู
มี
หนี้ของนี่
อายุปั่น
กลัวเรื่องอายุค่ะพี่ถนอม
มันหลักทรัพย์อ่ะพี่หลักทรัพย์ของพี่อ่ะมันมีเท่าไหร่แล้วหลักทรัพย์ของพี่10 ล้านเป็นหนี้อยู่4อ่ะใครไม่สนใจแล้ว
อืม
หรือถ้าพี่มีลูกก็ลูกกู้ร่วมกันรีไฟแนนซ์นะรีไฟแนนซ์ก็คือจากแบงก์นี้ไปมันจะได้ดอกเบี้ยถูกลงไงครับพี่การรีไฟแนนซ์เนี่ยลองดูครับลองไปคุยกับแบงก์อื่นดู
อ่าครับครับครับ
ถ้าแบงค์นี้ไม่ยอมปรับโครงสร้างการปรับโครงสร้างยืดไปผ่อนยาวจริงใช่ผ่อนน้อยลงจริงดูเหมือนสบายขึ้นนะตัวเบาขึ้นนะแต่อย่าลืมว่าพอถัวไปดูดอกเบี้ยโอ้โหเพิ่มมาบานเลย
แต่มูลค่าหนี้มันก็สูงขึ้น พอ จบโครงการแล้วเนี่ยดอกเบี้ยมันไปบวกอีกเยอะเลย
ใช่ ดูแล้วครับมันอีกเยอะเลยประเภทนี้ผมบอกให้นะคนที่ผ่อนเนี่ยสมมติอะผ่อน10 ปี เดือนละหมื่น
ค่ะ
ฟังดูโอเคสบายฉันก็ผ่อนไปเรื่อยๆฉันมีตังค์ฉันก็ไม่โปะนะ
อ่าฮะ
ผ่อนไปเงี้ยนะคิดว่าโอเคแต่คุณไปลองไปคิดดูสิครับ จากซื้อที่ร้านเนี่ยกลายเป็นเกือบ3 ล้านอ่ะ
ใช่รถเหมือนกันจากรถ7 ล้านหนึ่งกลายเป็นล้านห้าล้านหก
โอ้โหมันไปไกลมาก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราตัดดอกนะตัดต้นนะตัดต้นนะ
อืม จากต้น
จ่าย 12,000จ่าย13,000ลดต้นลดดอกหลักกฎหลักแบงค์เนี่ยมันคือลดต้นลดดอก
ไปโปะ ใช่ ใช่
เอาพี่หนึ่งไปปรับโครงสร้างเขาไม่ยอมปรับก็ไม่ยอมปั๊บพี่ก็จ่ายเหมือนเดิมเพราะว่าถ้าจ่ายน้อยลงสบายตัวจริงใช่แต่ว่าภาระดอกเบี้ยมันจะสูงมากนะครับสองพี่ลองรีไฟแนนซ์ดูไปติดต่อธนาคารอื่นดูครับพี่ครับพี่มงคล
ครับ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 
โอเคนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ